มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็50แหละเพราะไม่รู้
ถ้าให้โอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนแล้วถูกขึ้นมาผมให้พี่ 2,000
ไม่เปลี่ยนกูไม่เดือดร้อนเงิน
1 2 3ไป อันนี้ <laughs> โอ้โห ผมจะให้น้องอีฟครับ500 บาทถ้าน้องอีฟจำได้จำขวดนะไม่ได้จำเงินนะ ไม่ให้จำได้แต่เงินนะอุ้ยอุ้ยทำไมให้เยอะจังเลยน้ำเปล่า สวัสดีครับวันนี้ครับกลับมาอีกรอบครับกับรายการฉันต้องได้คืนนะฮะผมอยากให้คนเนี่ยเขาได้เล่นเกมครับเกมผมครับเล่นไม่ยากแถมได้ตังค์อีกตามคอนเซปต์รายการครับฉันต้องได้คืนเนาะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ มาพบกับกติกาครับกติกาผมง่ายมากครับเห็น6ขวดนี้ครับนี่นะครับแล้วก็แก้ว1ใบครับ6ขวดนี้ครับผมจะวางไว้เป็นจุดๆอย่างนี้ให้เขาจำนะครับและเขาจะต้องทำการเอาขวดมาวางไว้ให้ถูกตำแหน่งเดิมถูกหมดทั้ง6ขวดรับเงินไปเลยครับ ถูกเป็นบางขวดเราจะเอา4ขวดนั้นครับเทอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับแล้วคนคนนั้นต้องกินเป็นการลงโทษใครจะเมาหรือใครจะลากลับบ้านเลยไปดูกันไป ยืนเอาไม่ปิดเดี๋ยวผมจะเอาบอร์ดลงนะใช้เวลา5วินาทีในการจำนะ
1 2 3 4 5
หรืออย่าเพิ่ง
หนึ่งนะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็50แหละเพราะไม่รู้
ถ้าให้โอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนแล้วถูกขึ้นมาผมให้พี่ 2,000
ไม่เปลี่ยนกูไม่เดือดร้อนเงิน
เมนะพี่นะ
ได้เพียงแค่สองคน
พี่ครับเปลี่ยน2ขวดเปลี่ยน2ขวดควักกันเลยครับ200 บาทครับ200 บาทครับ200 บาทนะครับสำหรับคุณอานะครับขอบคุณมากครับเล่นเกมด้วยกัน น้องคนนี้จะได้กี่บาทอ่ะปิดตา พี่ให้น้องนิวดู5วินาทีนะ1 2 3 1 2 3 4 5อ่ะน้องนิวเริ่มมาเลย น้องนิวครับ ถูกจุดเดียวครับกิน5ขวดครับน้องนิวเราเป็นคนชอบหวานไหม ไม่ชอบหวานเนาะ ผู้แข่งขันคนถัดมาครับผู้เข้าชิงรางวัลในวันนี้ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเหมียวค่ะ
หนึ่งในตัวเทพ SHOPGENIX ของเรานี่เองจะดูซิว่าเกมนี้จะเทพหรือจะไม่เทพให้เวลาพี่5 วินาทีนะครับ1 2 3 4 5โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาขวดออกทั้งหมดนะครับ เริ่มครับ
สองอันเนี้ยไม่ได้ดูเลยเพราะว่าโฟกัสแต่น้ำปลา อ่ะ
มาเดี๋ยวนะครับ
ไม่
เดี๋ยวมาดูกันว่าถูกกี่จุดนะครับโอเคครับมาดูผลนะครับพี่ตอนนี้เป็นขวดนี้นะครับถูกต้องนะครับถัดมาครับเป็น Apple cider ถูกต้อง ถัดมาเป็นเบียร์นะครับถัดมาเป็นน้ำปลาถัดมาเป็นขวดโอ้ยได้100 บาทอ่ะ เพราะฉะนั้นครับก็พี่เป็นคนแรกเลยครับพี่ได้ตังค์จากรายการนี้นะครับผม100 บาทครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คนถัดมาครับเป็นพี่กุ๊กไก่ของเราครับ ตัวท็อปอีกคนหนึ่งของ SHOPGENIX เรานี่เองนะครับเพิ่งถอยเบนซ์มาหมาดๆวันนี้จะดูซิว่าเขาจะเอาเงินรางวัลของผมไปได้หรือเปล่านะครับผมจะนับ1 ถึง 5นะครับแล้วผมจะปิดขึ้นไปใหม่นะครับ1 2 3 1 2 3 4 5พอนะครับ1 2 3ไป อย่างนี้นะ มาดูขวดแรกก่อนขวดแรกของเราครับแอปเปิลถูกต้องครับเบียร์ถูกต้องครับอันนี้ <laughs> มันต้องเป็นขวดนี้แต่พี่เอาน้ำปลามาวางพี่ได้กินน้ำปลาแล้วว่า ดีใจด้วยครับพี่ผมพี่กุ๊กไก่นะครับผมน้ำปลานะครับผมโอ้โห
ไม่น่าดมเลย
ไม่ได้มา เก่งมากพี่สุดยอด ปิ้งนี่ไงเปิดตัวอย่างฮารุฮาลาดูตอนจบก่อน <laughs> พร้อม เชิญครับ
คอแห้ง
โอ้ยมีคนคอแห้งด้วยอ่ะ1 2 3 4 5ขวดแรกของคุณคือขวดนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
อ้าวโหความจำมานะครับความจำมาถัดมาอ้าวอันนี้ก็ผิดเด้อสลับ <laughs> ถูกขวดเดียวครับ อ่ะ
1 2 3
1 2 3 4 5ปึ๊บ สลับครับ แน่ใจเปล่า
ค่ะ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ขวดแรกคือขวดนี้นะครับน้องก้อย ขวดที่2คือขวดนี้ครับขวดที่3ครับขวดที่3คือเบียร์ครับผิดหมดเลยน้องก้อยคือผู้โชคดีคนแรกครับที่กินทั้งหมดเลย ผู้ร่วมเข้าชิงเงินรางวัลในวันนี้ครับก็คือน้องแพรวาของเรานั่นเองนะจ๊ะแพรวาครับปิดหน้าครับเปิดลงพร้อมนะ5 4 3 2 1 1 2 3 4 5อ่ะ มาดูขวดแรกครับ ขวด2จะเป็น
สลับกันคือสองคนนี้
สลับการอ๋ออันนี้สองอันนี้อะไรอุ้ยได้กินด้วยกัน อุ้ยทันมาอีกน้ำปลา โอเคครับสี่ขวดครับถูก2ผู้เข้าชิงเงินรางวัลคนถัดมาครับเป็นหนุ่มหล่อตาวอคนนี้นะครับผมนี่มือลงครับ1 2 3
1 2 3 4 5
รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงครับ ตัดครับ
โอ้โหจำไม่ได้แล้วนะ
ชัวร์ครับมั่นใจนะครับ
ไม่มั่นใจ
ขวดแรกของคุณครับโอ้ ถูกต้องไป1ขวด ถูกต้อง1ขวดนะครับผมถัดมาครับคือขวดสีน้ำเงินนะครับ
เอาได้กินแล้วหนึ่ง
แดกแล้วแหละ4ขวดแน่นอนให้แต่ตาตรงนี้นิดเดียวพอไม่ให้เยอะอุ้ยอุ้ยทำไมให้เยอะจังเลยน้ำเปล่า
ดีดีดี
ดีไหมดีใช่ไหมไม่มีใครอยากได้เงินผมเลยวันนี้เงินรออยู่เนี่ยใครจะเอามันไปครับเดี๋ยวมาดูคนแข่งขันคนต่อไปนะครับ คนสุดท้ายแต่เงินเรายังเหลือเยอะเลยอะในเมื่อน้องอีฟคือคนที่ พี่รักและพี่เทิดทูนมาก น้องอีฟเป็นคนเดียวที่จะได้500 บาท ผมจะให้น้องอีฟครับ500 บาทถ้าน้องอีฟจำได้จำขวดนะไม่ได้จำเงินนะ ไม่ให้จำได้แต่เงินนะ1 2 3
1 2 3 4 5
เรียงครับ โอ้ยความมั่นใจความมั่นใจ ให้โอกาสเปลี่ยนหนึ่งครั้งเปลี่ยนไหม เอาเฮ้ยมั่นใจด้วยอ่ะ นางมั่นใจด้วยอ่ะมีความมั่นใจแค่ไหนครับน้องอีฟ เต็มร้อยด้วยอ่ะโอ้ย ขวดแรกครับ ถูกต้อง ถัดมาครับคือเบียร์ใช่ไหมถูกต้องนะเป็นเบียร์ ขวดถัดมาครับมั่นใจไหม ไม่มั่นใจแล้วเหรออันนี้คืออะไรเมย์ถูกปะเมย์ว่ะเอ้ย เอาถัดมามั่นใจไหม1 2 3ถูกอ่ะ เหลือ2ขวดนี้ชัวร์ปะเออถูกเอ๊ะเก่งมากเลย1 2 3 4 5อะไรบาท ก็คือทุกคนได้รับรางวัลกันไปอย่างเต็มอิ่มอิ่มหนำสำราญส่วนผมกระเป๋าเงินก็ยังอยู่ครบครับเสียตังค์ไปแค่600 บาทเท่านั้นเองทั้งที่วันนี้เตรียมมาเยอะมากเลยไม่มีใครเอาเงินเลยอ่ะเดี๋ยวรอครั้งหน้าครับ EP ถัดไปครับว่าเราจะเอาอะไรมาแจกเงินอีกยังไงครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจผมนะครับผมฉันต้องได้คืนครับเจอกันครับ EP หน้าครับสวัสดี บ๊ายบาย